ทันทีที่เท้าแตะพื้น เหยียบย่างเข้าสู่พื้นแผ่นดินแม่เป็นครั้งแรก หลังจากโชคชะตานำพาให้มาลัยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนถึง 30 ปี วันนี้ในวัย 59 มาลัยแทบจะทรุดร่างลงก้มจูบผืนดินเกิด ความทุกข์ทรมานตลอดระยะเวลา 30 ปีเต็มของเธอ บัดนี้มันจบลงแล้ว มาลัยเป็นแม่ม่ายผัวทิ้งตั้งแต่อายุแค่ 25 เขาทิ้งเธอให้เผชิญกับความยากลำบาก พร้อมลูกเล็กๆอีก3ชีวิต ความยากจนข้นแค้นของคนชนบทในดินแดนถิ่นอีสาน ทำให้มาลัยยอมทิ้งลูกน้อยทั้ง3ไว้กับแม่ แล้วพาตัวเองเข้าสู่ดินแดนศิวิไลที่เรียกกันว่ากรุงเทพ ตามคำชักชวนแนะนำของลูกพี่ลูกน้องที่ได้เดินทางไปแสวงหาโชคล่วงหน้าก่อนแล้ว และงานที่เธอได้ตามคำแนะนำว่างานดี งานสบายได้เงินเร็ว ก็คืองานในบาร์ มาลัยนอนร้องไห้อยู่หลายคืน ในช่วงเริ่มต้นที่ทำงาน แต่เพราะนี่คือหนทางเดียวที่ผู้หญิงไร้การศึกษา และมีภาระอีก4ชีวิตรอพึ่งพาเธออยู่ มาลัยจึงได้แต่อดทนกัดฟัน ทำงานใช้ตัวแลกเงินต่อไปด้วยความหวัง ความหวังว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้สักก้อน แล้วจะกลับบ้านเกิด กลับไปปลูกบ้าน ทำไร่ทำสวนอยู่กับลูกๆและแม่ แต่ด้วยเพราะค่าดำรงชีวิตในเมืองใหญ่ที่ค่อนข้างจะสูง บวกกับรูปร่างหน้าตาของมาลัย ที่ไม่ได้จัดว่าสะสวยต้องตาชายเลยแม้แต่นิดเดียว รายได้ของมาลัยจึงพอแค่เลี้ยงตัวไปวันๆ และพอส่งให้แม่และลูกได้พอใช้ได้เดือนชนเดือนเท่านั้น เงินเก็บแทบไม่มีเลย มาลัยสู้อดทนทำงานมาได้เกือบ3 ปี และแล้ววันที่จุดเปลี่ยนของชีวิตมาลัยก็เหยียบย่างเข้ามาถึง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ มาลัยกลับบ้านเกิดเพื่อเยี่ยมลูกๆ และกลับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เช่นเดียวกับจงจิต ญาติห่างๆของมาลัย ที่หายหน้าหายตาไปเกือบ7 ปี ปีนี้เธอพาสามีชาวเดนมาร์กกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเช่นเดียวกัน สามีของจงจิตเห็นมาลัยและได้รู้จักเป็นครั้งแรก พอรู้ว่ามาลัยเป็นญาติกับภรรยา เขาจึงรีบเอ่ยปากถามทาบทามมาลัยให้กับเพื่อนสนิทของเขาที่เดนมาร์กทันที โดยที่จงจิตเองก็รู้จักเพื่อนของสามีคนนี้ดีเช่นเดียวกัน จงจิตรีบบอกให้มาลัยรู้ว่า เพื่อนของสามีเป็นพ่อม่ายอายุ 40 เคยมีภรรยาเป็นคนเวียดนามมาก่อน แต่หลังจากอยู่ด้วยกันได้ไม่กี่ปี ก็ต้องเลิกลากันไป หลังจากนั้นก็มีอีกคนเป็นสาวชาวฟิลิปปินส์ อยู่กันได้ไม่เท่าไหร่ก็เข้าอีรอบเดิม ก็ต้องเลิกรากันไปอีก และตอนนี้เขากำลังมองหาผู้หญิงคนใหม่ และที่สำคัญจะต้องเป็นผู้หญิงเอเชียเท่านั้น จงจิตเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีของมาลัย หากได้แต่งงานกับผู้ชายต่างชาติคนนี้ ชีวิตของมาลัยก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ทางด้านความเป็นอยู่ของตัวเอง และของทุกคนในครอบครัว จะมีเงินส่งเสียให้ลูกได้เรียนสูงๆ และแม่จะได้อยู่สบาย จะได้มีเงินปลูกบ้านหลังใหม่ให้แม่และลูกๆ มาลัยได้ฟัง เธอรู้สึกสองจิตสองใจ ทุกอย่างดูดีไปหมด จะติดก็ตรงที่เธอกลัวที่จะต้องห่างลูกห่างแม่ ไปใช้ชีวิตอยู่ถึงต่างแดน ไกลจากครอบครัวไปข้ามพ้นน้ำทะเล แต่ด้วยทั้งจงจิตและสามี ต่างรับรองอย่างแข็งขันว่า ผู้ชายคนที่แนะนำให้เป็นคนดี ฐานะดี เรียบร้อย หน้าที่การงานมั่นคง มีบ้านเป็นของตัวเอง อยู่ไปมาลัยก็จะมีแต่ความสุข สุดท้ายมาลัยจึงตัดสินใจทำตามคำแนะนำของจงจิตและสามี เธอยื่นเรื่องขอวีซ่า โดยมีจงจิตและสามีคอยวิ่งเต้นช่วยเหลือ รวมไปถึงผู้ชายชาวเดนมาร์กคนนั้น ก็ช่วยส่งเงินมาให้มาลัยก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และเป็นเงินสำรองเอาไว้ให้แม่และลูกๆของเธอ ในระหว่างที่มาลัยไม่ได้ทำงาน มาลัยตื่นเต้นที่ได้เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก และเป็นการเดินทางไปถึงยุโรป ดินแดนแห่งความหวังและความสุข สามีในอนาคตของเธอเดินทางมารับด้วยตัวเองถึงสนามบิน เขาเป็นคนหน้าตาจัดว่าพอใช้ ดูดีสะอาดสะอ้าน ดูเรียบร้อยเป็นมิตร มาลัยรู้สึกถูกชะตากับเขาตั้งแต่นาทีแรกที่ได้เห็น และดูเหมือนเขาก็ต้องใจมาลัยเช่นเดียวกัน มาลัยถูกจับแยกจากจงจิตทันทีที่เท้าเหยียบถึงสนามบิน มาลัยได้เตรียมใจเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะจงจิตบอกว่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง เงินสำรองที่ให้ไว้กับแม่และลูกๆของเธอ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่พักอาศัยอยู่ในเดนมาร์ก ว่าที่สามีในอนาคตของมาลัย เป็นคนออกให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น มาลัยต้องไปพักอยู่กินกับเขาทันที ทั้งนี้จะได้ใช้เวลาทั้งหมด ศึกษาดูใจกันด้วย มาลัยคิดว่าตัวเธอเองไม่ใช่สาวซิงอะไร แถมก่อนหน้านี้ก็ทำงานในบาร์ ออกไปกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้า เรื่องที่จะต้องมาปรนนิบัติดูแลว่าที่สามีในอนาคตแค่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร มาลัยจึงยินดีทำตามอย่างเต็มใจ เขารีบดำเนินการยื่นเรื่องแต่งงานทันที เพราะวีซ่าของมาลัยได้แค่3 เดือน เขาต้องรีบแต่งงานก่อนที่วีซ่าของมาลัยจะหมด มิเช่นนั้นเขาจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดอีกรอบ หากมาลัยต้องเดินทางกลับเมื่อถึงเวลา เพราะโชคชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้ว การยื่นเรื่องแต่งงานของมาลัยผ่านฉลุย มาลัยได้ใช้ชีวิตอยู่เดนมาร์กแบบถาวร โดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศ ในช่วงปีแรก มาลัยรู้สึกมีความสุขมาก สามีของเธอรักและดูแลเอาใจใส่ดีทุกอย่าง และเธอก็ตอบแทนเขาด้วยการทำตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี ปรนนิบัติทุกคนในบ้านเป็นอย่างดี และด้วยความเต็มใจ ทุกคนในบ้านณที่นี้หมายถึง พ่อสามี และพี่ชายสามีอีก2 คน ชายทั้งสี่อาศัยอยู่ด้วยกันภายในบ้านหลังใหญ่ ซึ่งเป็นบ้านของพ่อ แม่ของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว พี่ชายทั้ง2 คน หนึ่งเป็นม่าย อีกคนยังไม่มีครอบครัว ตอนนี้มีมาลัยมาอยู่ด้วยอีกคน ก็กลายเป็น5 คน ที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ พ่อของสามีเกษียณนานแล้ว และมีเงินบำนาญกิน โดยไม่ต้องเดือดร้อนเงินจากลูกๆ ส่วนพี่ชายทั้ง2 คนของเขา ก็ทำงานมีเงินเดือนกันทุกคน บ้านหลังนี้จึงไม่มีปัญหาเรื่องเงินทอง พอเข้าปีที่2 ชีวิตของมาลัยเริ่มมุ่งหน้าเข้าสู่จุดดำมืดของชีวิต เมื่อสามีของเธอโดนเลหลังคัดออกจากบริษัทที่ทำอยู่ เพราะบริษัทกำลังจะยุบตัวปิดลง และไม่มีเงินจ้าง การเงินของสามีและมาลัยเริ่มฝืดเคือง อย่างดีที่มีบ้านอยู่ไม่ต้องเสียค่าเช่า แต่มาลัยเริ่มรู้สึกเป็นกังวล กลัวว่าจะไม่มีเงินส่งเสียให้แม่และลูกที่บ้านนอก สามีของเธอก็เริ่มเครียด เพราะทุกต้นปีจะต้องเสียภาษีจิปาถะ มาลัยเห็นสามีเครียด เธออยากจะช่วย แต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไร ภาษาก็ยังไม่ได้ จะออกไปทำงานรับจ้างนอกบ้านก็ไม่ได้ เพราะทั้งงานบ้าน ไหนจะต้องดูแลพ่อสามี ล้นมือจนแทบไม่มีเวลาอยู่แล้ว และแล้วคืนหนึ่ง สามีของเธอไม่อยู่ มาลัยนอนอยู่ภายในห้อง ประตูห้องนอนก็ถูกเปิดออก เธอรู้สึกตัวตื่น แต่ไม่ได้ลุกขึ้นมา เพราะคิดว่าเป็นสามี ท่ามกลางความมืด คนที่เข้ามาคลานขึ้นเตียง แล้วเริ่มลงมือหลับนอนกับมาลัย กว่าที่มาลัยจะรู้ตัวว่าคนที่นอนอยู่กับเธอไม่ใช่สามี ก็ไม่ทันเสียแล้ว ชายคนนั้นคือพี่ชายคนโต เมื่อเสร็จสมแล้วเขาก็ควักเงินให้ ตีเป็นเงินไทยแล้วประมาณ 1,000 บาท มาลัยนั่งมองเงินด้วยความเสียใจ กังวลและกลัว เสียใจที่โดนพี่ชายสามีขืนใจ กังวลว่าสามีจะรู้ และกลัวว่าสามีจะส่งเธอกลับเมืองไทย 1 อาทิตย์ผ่านไป ทุกอย่างยังคงเป็นปกติ สามีของเธอไม่มีทีท่าว่าจะระแคะระคายอะไร ส่วนตัวพี่สามีเองก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาลัยจึงค่อยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาได้ จนเข้าอาทิตย์ที่สอง เป็นคืนที่สามีเธอไม่อยู่เช่นเคย ดึกมากแล้วที่มาลัยรู้สึกตัวตื่น เมื่อมีความรู้สึกว่ามีของหนักๆทาบทับอยู่บนตัวเธอ คราวนี้ไม่ใช่พี่ชายคนโต ไม่ใช่สามี แต่เขาคือพี่ชายคนรอง เขาขู่เธอว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่นตื่นมาเจอ ก็อย่าเอะอะเด็ดขาด ด้วยความกลัวว่าจะรู้ถึงหูสามี มาลัยจึงปล่อยเลยตามเลย และเช่นกัน หลังจากผ่านไปแล้ว พี่ชายคนรองก็ควักเงินวางไว้ ให้เท่ากับจำนวนที่พี่ชายคนโตเคยให้เธอ มาลัยนั่งมองเงินตรงหน้า พร้อมด้วยหยาดน้ำตา เริ่มรู้สึกตังหงิดใจอะไรบางอย่าง และหลังจากนั้นเพียง2 คืน ความสงสัยตังหงิดใจของมาลัยก็เริ่มกระจ่างขึ้น เมื่อคนที่ย่องเข้าห้องเธอคือพ่อของสามี คราวนี้มาลัยดิ้นรนขัดขืน เสียงของเธอเริ่มดังขึ้น จนในที่สุดสิ่งที่มาลัยไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อคนที่เดินเข้าห้องมาคือสามี สีหน้าท่าทางของเขาโกรธจัด เขาไม่ได้โกรธพ่อ คนที่เขาโกรธคือเธอ คืนนั้นเองมาลัยถึงได้รู้ความจริงว่า สามีของเธอจะให้เธอคอยบำเรอผู้ชายทุกคนในบ้าน แลกกับเงินค่าตัวครั้งละ 6,000 บาท โดยเขาจะเก็บไว้เอง 5,000 โดยให้พ่อและพี่ๆจ่ายให้มาลัยครั้งละ1,000 เขายังขู่ว่าถ้าไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ เขาจะส่งเธอกลับเมืองไทย แต่ถ้าหากเธอยอมทำแต่โดยดี อย่างน้อยเธอก็ยังพอมีเงินส่งเสียให้ครอบครัวที่เมืองไทย มาลัยนั่งร้องไห้เสียใจ และน้อยใจกับวาสนาของตัวเอง เคยนึกดีใจที่ได้หลุดพ้นจากอาชีพขายตัว แต่สุดท้ายกลับต้องย้อนกลับมาสู่จุดเดิม เพิ่มเติมคือมีสามีทำหน้าที่เป็นแมงดา ก่อนออกจากห้องไป สามีเธอข่มขู่ให้เธอปรนนิบัติพ่อเขาให้ดีที่สุด และห้ามอิดออดใดๆทั้งสิ้น หากพวกพี่ๆหรือพ่อของเขาต้องการเธอ จะต้องทำหน้าที่ของเธอให้ดีที่สุด ประตูห้องถูกปิดลงแล้ว มาลัยนั่งมองหน้าพ่อสามีทั้งน้ำตา ก่อนจะค่อยๆเอนตัวลงนอน ปล่อยให้พ่อของเขาทำทุกอย่างตามที่ใจต้องการ แลกกับเงินค่าตัวเพียง 1,000 บาท มาลัยอดทนกัดฟันอดออม เงินที่ได้มาจากผู้ชายในครอบครัวสามี ส่วนหนึ่งเธอส่งให้แม่และลูก และเจียดส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นเงินเก็บ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ชายทั้งสี่วนเวียนใช้ร่างกายของเธอสนองตัณหาราคะให้กับพวกเขาในราคาอันแสนจะถูก ถึงแม้ว่า10 ปีหลัง พ่อของสามีจะเสียชีวิตไปแล้ว เหลือแค่ชาย3คนที่ยังวนเวียนมีความสุขกับร่างกายเธอ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า บาดแผลในหัวใจและความรู้สึกของมาลัยจะลดน้อยถอยลงเลยแม้แต่นิด เรื่องราวความอัปยศที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเธอ เป็นความลับที่แม้แต่จงจิตญาติของเธอก็ไม่มีวันรู้ จนถึงวันที่เธออายุเกือบจะ60 เธอมีเงินที่เก็บหอมเอาไว้พอใช้ตั้งตัวได้ที่บ้านเกิด มาลัยจัดการซื้อตั๋วเดินทางขาเดียวกลับประเทศไทย ทิ้งทุกความทรงจำอันแสนจะเจ็บปวดและทรมานเอาไว้เบื้องหลัง หลบหนีชายทั้งสามแบบไม่มีวันหวนย้อนคืน และสาบานกับตัวเองว่า ชาตินี้จะไม่เหยียบออกนอกประเทศไปไหนอีก โดยเฉพาะประเทศเดนมาร์ก